แล้วกิ่งหนึ่งได้ไหม กิ่งหนึ่งที่โน้มมาเนี่ย กิ่งยินน้อยๆอ่ะ แทงอีกแทงอีกเออแหละเออ ไหวไหมไหวเอากิ่งเอากิ่งด้านหน้าเนี่ย เอากิ่งด้านหน้าที่ยื่นมาเนี่ยเนี่ย เออนั่นแหละทีเดียวพอ นิ่มๆนิ่มๆไม่ไม้ที่ฟิวมันกระโดด พอ เรียบร้อยดี จบภารกิจ พอ เรียบร้อยดี รอเก็บ